ที่สำคัญนะครับ อย่าพยายามจับหลอดนะครับ ที่สำคัญเลยแนะนำเลยนะครับ อย่าพยายามเอามือเอามือเปล่านะครับ จับหลอด จะดีที่สุดนะครับ จะดีที่สุดเลย ห้ามเอามือเปล่าจับหลอดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านฮะ วันนี้ก็ได้ สั่ง หลอดไฟแบล็คไลท์มา เดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า ผมที่ผมสั่งมาใน lazada นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ว่าเขาจะ ตรงสเปคหรือเปล่านะครับ ว่าตรงกับที่ ใน สินค้าที่เขาส่งมาให้หรือเปล่านะครับ ที่ผมสั่งซื้อไป ราคาก็อยู่ประมาณร้อย ร้อยกว่าบาทนะครับ ประมาณร้อยห้าสิบบาท รวมส่งแล้วร้อย ร้อยสี่สิบหรือเท่าไหร่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์บอกไปนะครับ ว่าเอาแล้วก็จะเอามาลงไว้ใน ในหน้านี้ครับ ว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไป ดูกันนะครับว่า ข้างในกล่อง ข้างในกล่องนี้ จะมีอุปกรณ์กี่กี่ชิ้นนะครับ ผมสั่งมาหนึ่งชิ้น <laughs> ผมสั่งมาหนึ่งชิ้น แต่จะดูกันว่าข้างในเขาจะ เป็นเหมือนที่ผม สั่งมาหรือเปล่า ไปดูกันครับ มาแกะดูไปพร้อมๆกันนะครับว่า ข้างในเป็นยังไง อืม แพ็คมาให้อย่างดีครับ ใส่ เขาเรียกพลาสติกกันกระแทก ก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าโอเค ถือว่าโอเค นี่เลย นี่นะครับ อันนี้นะครับเป็นหลอดแบ็คไลท์นะครับ ที่ผมสั่งมา นี่เลย หกสิบ วัตต์ ดี ซี สิบสอง โวลต์ อันนี้ใช้คีบกับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ หรือแบตเตอรี่ทั่วไป แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ นะครับ หลอดไฟแบ็คไลท์ หกสิบ วัตต์ จะเขาจะอยู่ทางไหนเอ่ย ก็จะอยู่ทางนี้แหละ อ่า เปิดถูกทางซะด้วย ประมาณนี้นะครับ หลอดก็จะประมาณนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะทำการ เอาหลอดออกครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลย สิบสองโวลต์หกสิบวัตต์ เข้าไปดูในรีวิวนะครับก็บอกว่าหกสิบวัตต์เนี่ยจะจะใช้ดีครับไฟจะสว่าง เดี๋ยวผมจะลอง หา ไฟนะครับมาคีบดูให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ไว้ในกล่องก่อน ที่สำคัญนะครับ อย่าพยายามจับหลอดนะครับ ที่สำคัญเลยแนะนำเลยนะครับอย่าพยายามเอามือเอามือเปล่านะครับจับหลอด จะดีที่สุดนะครับ จะดีที่สุดเลยห้ามเอามือเปล่าจับหลอดนะครับ ให้เราใส่ไว้เหมือนเดิม แล้วก็ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเก็บไว้ก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะหาอุปกรณ์ มาทำการต่อไฟก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะเอาต่อ ต่อกับ switching ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น switching สิบสองโวลต์ห้าแอมป์นะครับ ลองดูสิครับว่าเขาจะจ่ายไฟ เพื่อจะทำให้ หลอดนี้สว่างได้หรือเปล่า ถ้าไม่สว่างไงเดี๋ยวผมจะเอาไปต่อกับแบตเตอรี่อีกทีนึง อันนี้ผมมาทดลองให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ เดี๋ยวผมทำการเสียบปลั๊กไฟก่อนนะครับ switching ตัวนี้ก็รับไฟยี่สิบ เอ่อ สองร้อยยี่สิบสี่โวลต์นะครับไฟบ้านนะครับก็จะมาแปลงเป็นตัวนี้นะครับสายออกเป็น สิบสองโวลต์นะครับเดี๋ยวจะเอาให้ดูอีกทีหนึ่ง ตรงนี้นะครับเนี่ย เขาจะบอกว่า เอ ซี นะครับเนี่ย หนึ่งร้อยสิบโวลต์ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบโวลต์ถึง สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับบวกลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อี ซี output นะครับเนี่ยจะเป็น ดี ซี output นะครับออกเป็น สิบสองโวลต์ห้าแอมป์นะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการ เสียบปลั๊กไฟก่อน เดี๋ยวผมจะทำการคีบนะครับอันนี้เป็น ลบนะครับ อันนี้เป็นบวกสีแดงนะครับบวก ลองดูสิครับว่าจะเขาจะติดไหม โอ้ติดครับ เดี๋ยว นี่ครับ ติดครับ หลอดติดสวยงามครับโอเค เป็นอันใช้ได้นะครับถือว่าไม่เสียหาย สั่งมาไม่ผิดหวังครับ แต่ว่าแอมเขาอาจจะน้อยนะครับก็เลยทำให้ไฟ จะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ก็แบ็คไลท์จะไม่สว่างอยู่แล้วนะครับเป็นไฟล่อแมลง ผมจะเอาออกให้ดูอีกทีนะครับประมาณนี้เลย ถือว่าผ่านครับ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตตอนที่ผมไป ต่อกับแบตเตอรี่อีกทีหนึ่งนะครับ ว่า เขาจะสว่างดีไหมเดี๋ยวผมจะไปรีวิวตอนกลางคืนให้ดูนะครับแต่นี้เป็น ตอนกลางวันตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามโมงนะครับบ่ายสามโมงก็รีวิวอยู่ในห้อง ก็ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้ ครับตอนนี้ก็ เวลาก็ประมาณทุ่มกว่าแล้ว มืดแล้ว เดี๋ยวผมนะครับจะทำการ ต่อ ต่อเข้ากับแบตเตอรี่นะครับคีบ อันนี้เป็น ขั้วบวกอันนี้ขั้วลบนะครับ ระดับขั้วบวกกับขั้วลบนะครับเดี๋ยวผมจะคีบ แล้วก็จะเปิด นี่ก็จะเป็นสาย แดงดำ แดงดำสำหรับ คีบขั้วบวกกับขั้วลบเดี๋ยวเราทำการห้อยก่อน ก็จะเป็นลักษณะนี้ ห้อย อุปกรณ์ห้อย เราก็มาทำการคีบไปเลย อันนี้คีบขั้วลบ สีดำ อันนี้ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ สีแดง อืม แสงก็จะประมาณนี้นะครับ ดูแสงที่เสื้อครับ <laughs> ดูแสงที่เสื้อมันมันจะขาวขึ้น ถ้าโดนสีขาวเนี่ยมันจะขาวขึ้นแสงแบ็คไลท์มันจะออกมาประมาณนี้ นี่เป็นแสงแบ็คไลท์ เดี๋ยวผมจะปิดไฟ ตัวนี้ก่อน อ่ามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แสงแบ็คไลท์ล่อแมลงก็จะประมาณนี้ มาไปยืนไปยืนใกล้ๆหน่อย นะ ถ้าเป็นถ้าสีขาวเนี่ยมันจะเห็นเด่นชัดเลย ลองถ่ายผมดู จะเป็นตราพวกนี้มันจะเห็นชัด เพราะว่ามันจะ เด่นขึ้นมา แสงแบล็คไลท์มันจะชูชูสีสีขาว
โอ้ยเหลี่ยมตาเนาะว่า
ก็โอเคครับ
ตั้งไฟ
ก็ประมาณนี้ อันนี้คือแสงที่ เปล่งออกมาจากหลอดนะครับ แต่ว่า ดูในโทรศัพท์เนี่ยมันจะสว่างหลอดมันก็จะขาวนะครับ แต่ว่าดูในตาเปล่าเนี่ยหลอดเขาจะมืด ไฟเขาก็จะสลัวสลัวนะครับ เนี่ย ถ้าถ้าแมลงมองเห็นก็จะประมาณนี้ครับ แมลงเนี่ยแมลงก็จะมองเห็นไฟหลอดนี้นะครับ แบบนี้เลย ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือไฟธรรมดา อันนี้คือไฟจากแสงแบล็คไลท์ คลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนครับ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณครับ